สวัสดีครับผมสวัสดีทุกคนนะครับพบกับผมต่อจาก Hello Tokky นะครับก็เดี๋ยววันนี้จะมาแกะกล่องนะครับเก้าอี้เกมมิ่งราคาไม่ถึง หนึ่งพัน บาทนะครับตัวนี้รวมส่งแล้วเนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อย กว่าบาทนะครับ ก็ เป็นเก้าอี้เกมมิ่งราคาถูกนะครับตอนนี้คือเก้าอี้เกมมิ่งเนี่ย ถูกมากนะครับก็เดี๋ยวเราลองมาดูคุณภาพของสินค้าเนาะว่าไอราคาไม่ถึงพันเนี่ยมัน มีอะไรให้บ้างแล้วก็ลักษณะของตัวงานเป็นยังไงบ้างนะครับอ่ะทีนี้มาดูกล่องก่อนก่อนนะครับเริ่มต้นนะครับก็จะเป็นแบรนด์อะไรเนี่ย PLAY HAHA นะครับอะไรประมาณนี้นะ นะครับก็ส่งมาเป็นแบบนี้เลยนะครับกล่องนะ อ่ะสินค้าก็ดูโอเคนะครับไม่มีอะไรเสียหายมีขาดนิดนึงนะครับ เอาไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาแกะกันนะครับว่าด้านในจะมีอะไรมาให้บ้างนะครับ โอเค นะ เปิดกล่องมานะครับแล้วก็เจอ คู่มือก่อนเลยนะครับคู่มือนะ เป็นคู่มือการติดตั้งนะครับ installation นะประมาณนี้นะครับเขาก็จะมี รายละเอียดว่าจะต้องทำอะไรบ้างแบบไหนนะครับ นะโอเค นี่ครับตัวแรกเป็นเบาะนั่งนะครับก็โอเคแล้วนะ ว่าตัวงานค่อนข้างดีนะครับดีมากนะครับนี่ ห่อมาดีมากนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันเรื่อยๆเลยเนาะ ตัวที่สองเป็นพนักพิงนะครับพนักพิงนะ นี่ ตัวนี้เป็นสีขาวนะครับก็จะมีสีขาวสีแดงสีน้ำเงินนะครับสามสีนะ อันนี้ผมเลือกมาเป็นสีขาวนะครับ อันนี้จะเป็นเท้าแขนนะครับเท้าแขน เท้าแขน อันนี้ก็น่าจะเป็นกล่องอะไหล่ข้างในนะครับเดี๋ยวเราค่อยแกะ แถมถุงมือมาให้ด้วยนะครับถุงมือในการประกอบ ดีมากเลย อันนี้ก็เป็นเท้าแขนอีกข้างหนึ่งนะครับ แกะจากกล่องมาไม่มีอะไรเสียหายนะ อันนี้เป็นฐานรองนะครับฐานล้อนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาประกอบกันเนาะ เดี๋ยวเริ่มจากการแกะ อะไรในกล่องนะครับที่มีมาให้ก่อนนะ อ๋อ นี่น็อตนะครับ มาเป็นชุดเลยนะครับ น็อตแล้วก็หกเหลี่ยมที่ขันนะครับ นะ แล้วก็ตัวที่ปิดจุกน็อตอีกทีหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น ตัวครอบนะครับ ตัวครอบกระบอกโช้คนะครับ ก็งานประมาณหนึ่งนะครับ ไม่ได้ดีมากนะ อ้าว ครอบกระบอกโช้คนะครับ อันนี้ล้อนะครับ ล้อมีมาให้ห้า ห้าชิ้นนะครับ อันนี้เป็นตัวปรับขึ้นลงนะครับ ตัวรองเบาะอีกทีนะครับ ตัวนี้ก็คือเป็นโช้คนะครับ โช้คนะ นี่นะครับ เดี๋ยวเบื้องต้นเราจะประกอบล้อกันก่อนนะครับ ประกอบล้อใส่ก่อนนะ อันนี้ผมไม่ได้ดูคู่มือนะครับ ก็ประกอบตาม ตามความเข้าใจแล้วกันนะฮะ อาจจะ ผิดตรงไหนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะ ล้อมันก็จะเป็นสลักนะครับ สลักแบบนี้นะ ไม่ได้เป็นเกลียวนะครับ ก็คือกดเข้าไปได้เลย ง่ายครับแบบนี้ นี่นะครับ ใส่ล้อเรียบร้อยนะครับ แล้วก็อันนี้คือโช้คนะครับ โช้คนะ แล้วก็ ใส่ตัวนี้นะครับ ใส่ตัวครอบเข้าไปนะ แบบนี้นะครับ มันก็จะเข้าพอดีนะ นี่แบบนี้นะ แล้วก็เอาโช้คนะครับ ด้านที่เป็นแบบนี้นะครับ ใส่เข้าไปที่เบ้าล้อแบบนี้นะครับ นี่นะ นี่วางลงไปเฉยๆนะครับ แบบนี้นะ โอเค ตัวนี้ก็จะเป็นฐานนะครับ ฐานที่ไว้สำหรับใส่เบาะนะครับ นี่ เขาจะเขียนไว้ว่านี่ด้านหน้านะครับ ด้านหน้านะ แล้วก็ตัวนี้เป็นตัวปรับ ปรับแรงโยกนะครับ ว่าจะเอาให้มันแบบ ให้มันตึงมากน้อยแค่ไหนนะครับ อันนี้เป็นเบาะนั่งนะครับ เบาะนั่ง แกะเลยนะครับ โอ้โห งานดีมากนะครับ เมื่อก่อนผมซื้อตัวละ สองพัน อ่ะ ยังไม่ได้งานอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้งานแบบดีฮะ ดีดีมากๆนะครับ นี่มันจะมีบอกนะครับว่าเป็นฟอนต์นะครับ ก็คือหน้ากับหน้านะครับ แบบนี้นะ ใช้น็อตนะครับ นี่เขาจะบอกนะครับว่า น็อตอันนี้สำหรับอะไร น็อตอันนี้สำหรับอะไรอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ armrest นะครับสำหรับตัวเท้าแขนนะครับ อันนี้ spare ก็คือน็อตสำรองนะครับ อันนี้ เป็นตัวนั่งนะครับสำหรับตัวนั่งนะ สี่ตัวแล้วก็ตอนนี้เราประกอบเบาะนั่งเนาะแล้วก็แกะตัวที่เป็น น็อตสำหรับเบาะนั่งออกมาก่อนเลยนะครับ แล้วก็เอาที่ขันออกมาด้วยนะ ใส่เข้าไปเลยนะครับ เนี้ยรูเขาสล็อตมาให้นะครับก็แล้วแต่ว่าเราจะใส่ยังไงแต่ก็ ใส่ให้มันตรงแล้วกันนะครับไม่มีปัญหาเพราะว่าเขาทำมาเพื่อมันให้ให้ตัวได้อยู่แล้วนะครับ เผื่อว่าเวลาที่เขาเจาะรูกระดานมามันไม่ตรงนะ ขันหลวมๆไว้ก่อนนะครับยังไม่ต้องขันแน่นนะขันหลวมๆไว้ก่อน ขันพอประมาณนะครับให้ตึงๆมือนะไม่ต้องขันแบบจนน็อตขาดนะครับ โอเคตอนนี้เบาะนั่งเราประกอบเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับเราก็ใส่เข้าไปเลยนะครับ นี่นะฮะ อ่ะต่อไปเดี๋ยวเราประกอบพนักพิงกันนะ อืม อืมพนักพิงนะครับดูงานก่อนนะ งานถือว่าโอเคนะผมว่างาน ผมว่างานดีมากนะครับ แบบ ไม่มีย่นเลยนะครับ งานดีมากนะครับ อ่ะทีนี้แต่มาสังเกตจากตัวรูน็อตแล้วเนี่ยเขาน่าจะยึดด้วยตัว armrest นะครับตัวที่เป็นเท้าแขนนะเพื่อให้มันยึดยึดกันได้นะครับแบบนี้นะ เพราะเราต้องเอาตัวนี้ออกมาด้วยนะครับเพื่อ ให้มันยึดกันนะครับ ก็ใช้น็อตชุดนี้นะครับชุดนี้ แต่เหมือนกับว่าเขาเจาะรูมาแบบให้ตัวเยอะมากเลยนะฮะ เจาะรูมาโคตรใหญ่เลยนะฮะดูเลย <laughs> เพราะว่าบางทีเนี่ยถ้าเกิดเขาเจาะรูมาแบบพอดีกับตัวน็อตอะ มันก็จะ ไม่ให้ตัวนะมันจะทำให้ฟิกมากนะครับฟิกฟิกเกินไปมันก็จะประกอบแล้ว บางทีมันเจาะมาไม่ตรงมันจะมีปัญหานะ เดี๋ยวเราขันไว้แบบประมาณนึงนะ เราใส่พนักพิงไปแล้วเราค่อยมาล็อกแน่นนะครับ บางทีเราล็อกแน่นไปแล้วมันจะ การให้ตัวมันจะฟิกไปเลยนะครับ อันนี้ผมใช้ทักษะช่างล้วนๆเลยนะครับไม่ได้ดูคู่มือเลยในการประกอบ ความน่าจะเป็นนะฮะของการประกอบเก้าอี้นะฮะ อ่ะโอเคครับตอนนี้ก็ใส่เท้าแขนไว้ทั้งสองข้างแล้วเรียบร้อยนะครับต่อไปเราก็จะมาใส่ตัว เบาะพิงกันนะครับ ก็สังเกตดูรูน็อตตรงนี้นะครับแล้วก็จะใส่ ตัวรูของเท้าแขนที่เหลือตรงนี้นะครับสองรูนะเนี่ย เนี่ยนะฮะสองรูนี้นะครับ เช่นเคยนะครับ ก็ใส่ไว้ประมาณนึงนะ นี่นะครับ ทางด้านหลังเขามีโลโก้ด้วยนะ PLAY HAHA นะครับ นี่นะครับ สวยงาม แล้วก็ใส่ตัวที่เหลือเข้าไปนะครับ เข้าแล้วนะครับ กว่าจะเข้านะครับ ต้อง จับให้ตรงที่สุดนะครับ อย่าฝืนขันเข้าไปนะครับ หัวน็อตมันจะ มันจะเสียนะครับ เพราะว่าน็อตมันไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่นะฮะ จับให้ตรงที่สุดนะครับ แล้วค่อยขันเข้าไปนะฮะ พอดีผมมีไขควงแบบนี้นะครับ เดี๋ยวเอามาช่วยนะ ช่วยขัน ตัวพนักพิงกับ ตัวเบาะเนี่ยควรจะขันให้แน่นที่สุดนะครับ แต่ก็อย่าขันจนน็อตขาดนะ เออ มันก็จะมีความสุดของเกลียวมันอยู่นะครับ ประมาณนึงนะ ก็แน่นประมาณนึงนะครับ อันนี้ก็ สุดท้ายนะครับ เราก็จะใช้ตัวนี้นะครับ ในการเพิ่มความสวยงามนะครับ นี่นะครับแบบนี้นะ ก็คือเอาไว้ปิดรูนี่แหละ อ่ะ โอเค ตอนนี้ก็เสร็จเรียบร้อยนะครับ เก้าอี้เกมมิ่งราคาไม่ถึงพันนะครับ นี่ดูนะครับ สวยสุดยอดเลยนะครับ งานเย็บก็ถือว่าโอเคนะ นุ่มนะครับ ฟองน้ำดูนุ่มนะครับ ดีมากนะครับ นี่นะ โอเค ผมว่านั่งโอเคนะ ฟีลลิ่งดีนะครับ ใช้ได้เลยนะครับ ทีนี้ถ้าเกิดเราอยากจะปรับเอนนะครับ เราก็จะสามารถปรับที่ตุ้มตัวนี้ได้นะครับ เนี่ย ปรับให้มันหลวมนิดนึงนะครับ มันก็จะเอนได้นะครับ แต่มันก็ เวลาเอนผิดจังหวะมันก็จะเวอร์ๆหน่อยนะครับ มันเก้าอี้มันจะล้มนะ อ่าโอเค ยังไงวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ไว้ดูเป็นตัวอย่างนะ ในสำหรับคนที่ต้องการซื้อเก้าอี้เกมมิ่งถูกๆนะครับ แล้วก็วิธีการประกอบนะครับ ไม่ยากเลยนะครับ สามารถทำได้เลยนะครับ หนูๆน้องๆก็อาจจะให้คุณพ่อคุณแม่หรือว่าคุณพี่ประกอบให้นะครับ ส่วนอันนี้ก็จะเป็น spare part นะครับ ก็คือเป็น อะไรสำรองนะครับสำหรับ อ่าน็อตที่มันเสียหรือว่ามันกระเด็นหายอะไรอย่างนี้นะครับอ่ะโอเคครับผมหวังว่าคงมีประโยชน์นะครับสำหรับคนที่กำลังมองหาเก้าอี้เกมมิ่งราคาประหยัดแบบนี้นะครับ โอเคครับผมยังไงขอบคุณที่รับชมด้วยนะครับ สวัสดีครับผม